เคยสงสัยกันไหมครับว่าเรื่องเล่าเก่าแก่เกี่ยวกับความรักต้องห้าม ความรักระหว่างสองเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันสุดขั้วเนี่ย มันมักจะจบลงแบบไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวในตำนานพญานาคกับหญิงสาวชาวบ้านกันครับ เอาล่ะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นง่าย ๆ แบบนี้เลย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ครับ และนี่คือฉากแรกของตำนานบทนี้ หมู่บ้านลึกลับริมสายน้ำ คือเรื่องมันเกิดที่หมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่งนะครับ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายใหญ่เลย ตอนกลางวันเนี่ยแม่น้ำสายนี้จะดูสวยงามแล้วก็สงบมากๆเลยนะครับ แต่พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลยครับ กลายเป็นแม่น้ำที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลึกลับ จนไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าใกล้เลย และในหมู่บ้านแห่งนี้เองก็มีหญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ครับ เธอคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สวยงาม หน้าตาสดสวยผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับ แต่ว่าจิตใจของเธอนี่สิ ดีงามมากๆ จนกลายเป็นที่รักของคนทั้งหมู่บ้านเลยครับ และแล้วโชคชะตาก็ได้นำพาจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเข้ามาในชีวิตของเธอครับ นั่นก็คือ รักแรกพบนั่นเอง ทีนี้คนที่มาตกหลุมรักหญิงสาวเนี่ยนะครับ ไม่ใช่คนธรรมดาเลย แต่คือพญานาคครับ ซึ่งก็คืออมนุษย์ในตำนานแห่งลุ่มน้ำมีลักษณะเป็นงูใหญ่ มีงอน ว่ากันว่าเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ แล้วก็มีอิทธิฤทธิ์มหาศาลเลยนะครับ สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ด้วย ซึ่งพญานาคตนนี้เนี่ยก็อาศัยอยู่ในแม่น้ำสายนี้มาเป็นร้อยร้อยๆปีแล้วล่ะครับ และจากใต้ผืนน้ำที่ดูสงบนิ่งนั่นเองครับ พญานาคก็ได้เฝ้ามองหญิงสาวคนนี้ทุกวี่ทุกวันเลย จนในที่สุดก็ตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง แบบถอนตัวไม่ขึ้นเลย และเมื่อความรักมันเก็บไว้ไม่อยู่ มันก็นำไปสู่การปรากฏตัวของชายหนุ่มปริศนาคนนี้ครับ คือพญานาครู้ดีครับว่าถ้ำไปในร่างจริงเนี่ยไม่ได้แน่ๆ มันเป็นอุปสรรคสำคัญเลย เขาก็เลยใช้ฤทธิเดชของตัวเอง แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม แต่งตัวดีดูสุภาพเรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับหญิงสาวที่เขาแอบรัก จากวันนั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มปริศนาก็จะมาหาแล้วก็พูดคุยกับเธอทุกวันเลยครับ ด้วยคำพูดที่อ่อนโยน เรื่องเล่าที่น่าสนใจของเขา ก็ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แล้วไม่นานเลยครับ ความผูกพันนั้นก็ค่อยๆ พัฒนาจนกลายเป็นความรักที่ลึกซึ้ง แต่เบื้องหลังความรักที่ดูสวยงามราวกับความฝันนี้ มันมีความลับดำมืดอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะ และแล้วครับ ก็มาถึงค่ำคืนแห่งโชคชะตา ที่นำไปสู่คำเชิญสู่บาดาล ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมด ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่าง ชายหนุ่มก็เอ่ยปากชวนเธอไปที่บ้านของเขาครับ เขาบอกว่ามันเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลยนะ สวยยิ่งกว่าที่ไหนๆที่เธอเคยเห็น ด้วยความรักความไว้ใจที่มีให้เต็มร้อย หญิงสาวก็เลยตอบตกลงไปโดยไม่ได้คิดอะไรเลยครับ ไม่รู้เลยสักนิดว่าเธอกำลังจะก้าวไปเจอกับอะไร เขาพาเธอเดินลึกลงไปในแม่น้ำครับ ลึกแล้วก็ลึกลงไปเรื่อยๆ จนหญิงสาวเริ่มรู้สึกว่าร่างกายมันอ่อนแรงลง หายใจลำบากขึ้นเรื่อยๆ และในวินาทีนั้นเองครับ ชายหนุ่มที่เธอรักก็เปิดเผยร่างที่แท้จริงออกมา ว่าเขาคือพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ แต่มันสายไปแล้วครับ เพราะตอนนั้นเธอได้ติดอยู่ในอาณาจักรใต้บาดาลของเขาเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ก็คือโศกนาฏกรรม และความจริงอันโหดร้ายที่ถูกเปิดเผย ก็อย่างที่เราพอจะเดาได้นะครับ ร่างกายของมนุษย์ธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถทนอยู่ในโลกใต้น้ำได้ หญิงสาวจึงค่อยๆ สิ้นลมหายใจลงอย่างช้าๆ ท่ามกลางอาณาจักรบาดาลของพญานาคที่เธอรักนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานครับ ชาวบ้านก็ได้ไปเจอร่างที่ไร้วิญญาณของเธอ ลอยขึ้นมาติดอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ แน่นอนว่าบรรยากาศตอนนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจอย่างที่สุดเลยครับ และเรื่องราวที่น่าเศร้านี้เองครับ ที่ได้กลายมาเป็นตำนานเตือนใจ ที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา จนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แม่น้ำสายนี้ก็กลายเป็นสถานที่ต้องห้ามไปเลยครับ เหมือนกับมีเรื่องราวโศกนาฏกรรมของหญิงสาวกับพญานาค คอยหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา และนี่คือหัวใจสำคัญของตำนานเรื่องนี้เลยครับ ข้อคิดที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ก็เพื่อที่จะย้ำเตือนว่า อย่าเพิ่งหลงเชื่อในสิ่งที่เห็นแค่ภายนอก แล้วก็ให้ระวังความรักที่มันมาพร้อมกับความลึกลับซับซ้อน เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดต่อนะครับว่าตำนานโบราณแบบนี้มันยังสามารถสอนอะไรเราในยุคปัจจุบันได้อีกบ้าง